Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง skill ของ clan สุดน่ารักสุดโมเอะสุดแบลหรือก็คือ clan เบอร์มิวดาทริแองเกิลนั่นเองนะครับผม โดยในวันนี้ก็จะเป็นเบอร์มิวดาทริแองเกิลหรือเงือกจากชุด วี จี ที อี บี ศูนย์ หก กล่องนี้นั่นเอง ก็เราจะมาดูกันครับผมว่ามีความสามารถอะไรบ้าง มีความเก่งกาจอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราจะมาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคงต้องขอเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนเช่นเคยนะครับผม แล้วก็บังเอิญในกล่องนี้ก็มีสาย chain ride หรือก็คือสายคอรัลมาด้วย ดังนั้นเนี่ยเราเราจะขออธิบายความสามารถทุกใบของ chain ride ชุดนี้ก่อน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่ใบอื่นมาทีละใบทีละตัวนั่นเองนะครับผม อ่ะ งั้นเราจะขอเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนนะครับผมกับ Angelic Star Coral ความสามารถมี สอง อย่างด้วยกัน มันเป็น chain ride ดังนั้นความสามารถที่ หนึ่ง คือเมื่อ ride ติดสาย ความสามารถประเภท auto เมื่อการ์ดที่ชื่อ f r e s t a Coral หรือก็คือร่างเกรดหนึ่งทำการ ride ทับ unit นี้ เราสามารถเปิดดูการ์ดไม่เกิน เจ็ด ใบนะครับผม จริงๆคือไม่ใช่สามารถหรอกบังคับเลยต้องใช้ เปิดดูการ์ดไม่เกิน เจ็ด ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ ค้นหาการ์ดที่ชื่อ Aurora Star Coral หรือก็คือตัวนี้นะครับผม กับ Shiny Star Coral ไม่เกิน หนึ่ง ใบ คือเลือกเอาแค่ตัวเดียว เอา สาม หรือ สอง ก็ได้นะครับผม ขึ้นมือ จากนั้นที่เหลือนำก็กลับเข้ากองแล้วก็สลับนั่นเอง ดังนั้นก็คือใช้งานไม่ยากเป็นสาย chain ride ตามปกตินะครับผม ride ปุ๊บ เปิด เจ็ด ใบ ถ้าเกิดเจอตัวใดตัวหนึ่งเอาขึ้นมือ ที่เหลือสลับกองการ์ด แต่ถ้าเกิดโชคร้ายไม่เจอเลยก็ต้องสลับกองการ์ดอยู่ดีนั่นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ต้องใช้ดวงนิดหน่อยนะครับผม ส่วนอีกความสามารถหนึ่งเป็นความสามารถในกรณีที่ ride แล้วไม่ติดสาย ความสามารถประเภท auto เมื่อการ์ด clan เบอร์มิวดาที่ไม่ใช่ชื่อ f l e s t a Coral ก็คือไม่ใช่ร่างเกรดหนึ่งตามสายของมันเนี่ย ride ทับ unit นี้ คุณสามารถ call ลงช่อง rear guard ได้อายกตัวอย่างเช่นเอาเซตหน้านะครับผมทำการ ride อ่ะอย่างคือหลุดสายก็ call ลงช่อง rear guard ได้ จะ call ลงช่องไหนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Coral ร่างเกรดศูนย์ คราวนี้เรามาดูคอรัลร่างเกรดหนึ่งดีกว่าความสามารถมีอะไรบ้างความสามารถมีสองอย่างด้วยกันนะครับผม อย่างที่หนึ่งก็คือ Continue เกิดที่ช่อง Vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Angelic Star Coral ใน soul คุณ หรือก็คือไอตัวเนี้ย ตัวนี้จะพลังโจมตีบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลา ซึ่งก็โอเค skill ปกติของสาย Chain Ride ถูกต้องไหมครับ จากนั้นก็จะมาดูความสามารถอย่างที่ สอง ความสามารถประเภท auto เมื่อการ์ดเกรดสอง clan เบอร์มิวดาที่ไม่ใช่ย้ำนะไม่ใช่ ที่ไม่ใช่ Shiny Star Coral ride ทับ unit นี้ ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Angelic Star Coral ใน soul คุณ คือมันมันยังอยู่ มันยังติดสายอยู่นะครับผม ให้เปิดดูการ์ดไม่เกิน เจ็ด ใบบนสุดจากกองการของคุณ ค้นหาการ์ดที่ชื่อ Shiny Star Coral ไม่เกิน หนึ่ง ใบจากที่เปิด ride การ์ดนั้นและสลับกองการ์ด หรือเอาง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดมันหลุดสายอีกรอบนึงนะครับผม ถ้าเกิดตอน ride เป็นเกรดสองมันหลุดสาย มัน ride เป็นตัวอื่น เอฟเฟกของร่างเกรดหนึ่งจะทำงาน จะได้สามารถเปิดการ์ดเจ็ดใบ และก็หาร่างเกรดสองและ ride ได้เลยนะครับผม นี่จะเป็นความสามารถที่ยังไงก็ช่วยการันตีการ ride ติดสายได้แน่ๆ คือตอน ride สองปุ๊บถ้าเกิดหลุดสายไม่กลัวเปิด เจ็ด หาสอง ride อีกรอบหนึ่งก็เป็นการเติม soul ด้วยนะครับผมเพราะเงือกก็มี soul blast เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นการการันตีการ ride เป็น chain ได้ด้วยคือ ride ไม่หลุดสายนั่นเอง นี่ก็คือความสามารถของร่างเกรดหนึ่งนั่นเองครับผม ความสามารถของร่างเกรดสองบอกไว้ว่ามีสองอย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่งคือ Continue เกิดที่ช่อง Vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Fresh Star Coral ใน soul ก็จะพลังโจมตีบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลา ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมของสาย Chain Ride คราวนี้ความสามารถอีกอย่างหนึ่ง ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard สามารถเลือกการ์ด clan เบอร์มิวดาในแถวหน้าของคุณไม่เกิน หนึ่ง ใบนำกลับขึ้นมือ และถ้าเกิดคุณมีการ์ดที่ชื่อ Fresh Star Coral ใน soul ของคุณคือยังไม่หลุดสายนะครับผม เราสามารถเลือก rear guard clan เบอร์มิวดาในแถวหลังของคุณไม่เกิน หนึ่ง ใบ ยกขึ้นมือตามไปอีก ก็คือยกทียกเยอะๆนั่นเองครับผม ถามว่ามันดียังไง อ่ะก็มีข้อดีหลายอย่าง เช่น ช่วยในเรื่องของการจัดบอร์ดใหม่ อ่ะหรือบางตัวมีความสามารถโดนยก แล้วเกิดเอฟเฟกต์เช่นโดนยก แล้วก็ soul blast แล้วก็เพิ่มพลัง หรือว่าจะเป็นโดนยกแล้วก็ counter blast counter blast ชาร์จจั่วอะไรก็ว่าไป อ่ะอย่างเช่นมิโอแบบเนี้ย ดังนั้นตัวคอร์เราก็จะเป็นตัวที่ช่วยเดินเกม ช่วยยกสนาม ช่วยเปลี่ยนรูปแบบในการบุก แล้วก็กด skill ให้ติดได้นั่นเองครับผม ก็จะเป็นความสามารถของร่างเกรดสอง คราวนี้มาถึงร่างเกรดสามบ้างนะครับผม เกรดสามนี่ก็คือ Aurora Star Coral นั่นเอง ความสามารถมี สอง อย่างด้วยกัน ความสามารถเอาอย่างที่ สอง ก่อน Continue เกิดที่ช่อง Vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Shiny Star Coral ใน soul ของคุณ unit นี้จะได้รับพลังโจมตีบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลานะครับผม ซึ่งก็คือถ้าเกิด ride ติดสายก็จะยืน หมื่นหนึ่งพัน ตลอดนั่นเองอ่า ก็อีกความสามารถหนึ่งความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น limit break สี่นะครับผม แล้วก็มีค่า cost เป็นคว่ำสองด้วย เมื่อ unit ตัวนี้โจมตี vanguard เราสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายคือคว่ำสองปุ๊บ เราก็จะได้ soul charge หนึ่งและเลือก rear guard clan เบมิด้าของคุณหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ แล้วก็ตัวนี้พลังโจมตีบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ ก็คือเมื่อโจมตีปุ๊บคว่ำสองชาร์จหนึ่งยกหนึ่งแล้วบวก ห้าพัน นั่นเอง ถามว่าดีไหมก็อย่างแรกคือปั๊มพลังตัวเองได้ก็โอเคอยู่ และการที่จะได้ยกหนึ่งนั้นก็หมายความว่าเราสามารถยกตัวที่เกิด skill ได้เช่นลิโอหรือว่าตัวอื่นๆอย่างเช่นสายปริซึมที่ยกปุ๊บแล้วก็ blast หนึ่งแล้วก็ชาร์จแล้วก็บวกพลัง สี่พัน ได้ ซึ่งมันมีการ soul charge เรื่อยๆอยู่แล้วทำให้สามารถใช้ได้ตลอดนั่นเองครับผมเพียงแต่ว่าโอเค counter blast อาจจะไม่พออาจจะใช้ได้เต็มที่แค่ประมาณสอง turn แต่การบุกอย่างนี้ก็เป็นการบุกที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงเพราะ van ก็ตีแรง และถ้าเกิดมีการยกให้เกิด skill ได้ก็จะก่อให้เกิด combo อีกหลากหลายนั่นเองดังนั้นความสามารถของ Aurora Star Coral จะดีมาก เดี๋ยวใช้ให้ดูดีกว่านะครับผมก่อนหนึ่งก็คืออ่ะก็ต้องมีสี่ damage ก่อนเนาะเอาพวก trigger ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ละกันอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะนี่คือสี่ damage นะครับผมแล้วก็มีอะไรก็ได้ที่มันยกแล้วเกิดเอฟเฟกต์สักใบหนึ่งยกตัวอย่าง เช่นอ่าเอาของ Prism ก็ได้อ่ะเช่นใบนี้ที่ยกแล้วก็ blast แจกพลังอ่ะแล้วก็มีแถวหน้าอะไรก็ได้อีกใบหนึ่งอย่างนี้ก็ได้อ่ะ สมมติแบบนี้ละกันนะครับผมอ่ะเออมีอะไรอีกอ่ะอย่างข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ต่อเซตหน้าอ่ะสมมุติอย่างนี้ละกัน ทีนี้ พี่ชินก็บอกว่าพี่ชินจะเอาตัวนี้โจมตีเอา Aurora Star Coral โจมตี limit break ทำงานคว่ำสองนะครับผมอ่าคว่ำสองแล้วก็ชาร์จหนึ่งอ่าชาร์จหนึ่งสมมติชาร์จได้ลาบาดอร์ด้วยอ่ะชาร์จหนึ่งปุ๊บแล้วก็ยก rear หนึ่งใบก็ยก rear หนึ่งใบตัวนี้ก็จะบวก ห้าพัน ทีนี้ตัวนี้เมื่อโดนยกปุ๊บเอฟเฟกก็เกิดอ่ะก็ soul blast นะครับผมแล้วก็บวกพลังให้เพื่อน สี่พัน ก็บวกให้ข้างนี้ก็ได้ข้างนี้จะได้ตีแรงสุดกู่ไปเลยนะครับผมแค่นี้เองใช้งานง่ายมากตีปุ๊บคว่ำสองบวก ห้าพัน ยกหนึ่งแล้วถ้าเกิดยกแล้วเกิดอะไรก็ตามแต่และอย่าลืม soul charge หนึ่งด้วยล่ะนี่คือความสามารถทั้งหมดของ Aurora Star Coral นั่นเองจ้าถามว่าเก่งไหมคิดว่าเก่งนะครับผมมันค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วก็ มีการยกที่ค่อนข้างจะชัวร์นั่นเองเรียบร้อยครับผมกับสาย chain ride จ้า คราวนี้เราจะมาดูเกรดศูนย์ใบอื่นกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะเกรดศูนย์ใบแรกเลยกับตัวเริ่มครับผม Costume Change R Look ตัวนี้มีเวอร์ชันร่างเกรดสามด้วยนะครับผมต้องไปหาที่แถมจากหนังสือเอาเองนะอ่ะมีความสามารถสองอย่างด้วยกันความสามารถอย่างที่หนึ่งคือความสามารถผู้เริ่มต้นนะครับผมก็แน่นอนว่าก็คือถ้าเกิดมีเกรดหนึ่ง ride ทับปุ๊บเราก็ถอยนั่นเองแต่ต้องเป็น clan เดียวกันนะจะถอยช่องไหนก็ได้แล้วแต่นะครับผมจากนั้นอีกความสามารถหนึ่งเป็นความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นนำ unit นี้เข้าสู่ soul เมื่อตัวนี้ทำการ boost ให้กับ clan เบอร์มิวดาที่มีความสามารถ limit break สี่นะครับผม และโจมตี hit vanguard เราสามารถจ่ายค่า cost ก็คือเอาตัวนี้เข้าสู่ soul ถ้าเกิดจ่ายก็จะได้จั่วหนึ่งอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ลาบาดอร์เงี้ยมีความสามารถ limit break สี่จริงไหมครับ ก็ตีเลยทำการ boost ถ้าเกิดตี hit vanguard ขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับผมเอฟเฟกต์ตัวนี้ทำงาน หลังจาก drive check damage check กันแล้วก็นำเข้าสู่ soul และก็จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบนั่นเองครับผม แค่นี้เองไม่ยากเลย เป็นความสามารถตัวเริ่มที่ใช้งานง่ายมาก แล้วก็การันตีการจั่วนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ชอบการเร่งจั่วเป็นชีวิตจิตใจ ใบนี้ก็แนะนำเลยจ้า มาถึงเกรดศูนย์ใบถัดมาจ้า นั่นก็คือตัวนี้เลยครับผม เป็นตัวเริ่มของสาย Prism ในตอนนี้กับ Prism Smile โคโลนั่นเอง ความสามารถมี สองอย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่งก็คือความสามารถประเภทผู้เริ่มต้นอ่ะอันนี้ไม่พูดถึงนะ ก็คือโดนไล่ทับปุ๊บก็ ถอยลงช่อง rear guard เลย กับอีกความสามารถหนึ่งความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อการ์ด clan เบอร์มิวดาใบอื่นของคุณ ถูกนำขึ้นมือจากช่อง rear guard คุณสามารถนำ unit นี้กลับขึ้นมือคุณได้ คือมีเห็นคนอื่นเด้งขึ้นมือ มันก็จะเด้งขึ้นมือตามนั่นเองนะครับผม ถามว่ามันดียังไงก็เอาไว้เล่นคู่กับ Limit Break สี่ ของลาบาดอร์ที่ต้องการช่องว่าง สาม ช่องไง เอาไว้เดี๋ยวถึงคลิป deck Prism สายลาบาดอร์ก็จะเข้าใจนะครับผมว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนั่นเอง แต่ตอนนี้คือให้เข้าใจไว้ก่อนว่าเอฟเฟกต์มันง่ายๆ ก็คือเมื่อมีเพื่อน โดนเด้งขึ้นมือจากช่อง rear guard มันก็จะเด้งขึ้นมือตามมาด้วยเอฟเฟกต์ของตัวเองนั่นเองครับผม โอเค เกรดศูนย์ใบถัดมาจ้า นั่นก็คือใบนี้เลยครับผมกับ Dolphin Friend Plush นั่นเอง อ่าใบนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครใช้นะ เพราะว่ามันมันไม่ใช่ trigger แล้วก็ไม่ใช่ตัวเริ่มด้วย ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เมื่อตัวนี้นะครับผมตก drop zone จากช่อง Guardian Circle ให้นำการ์ดนี้เข้าสู่ soul คุณแทน ก็คือเมื่อส่งมาการ์ดจากมือปุ๊บอ่าถ้าเกิดการ์ดเสร็จแล้วแทนที่มันจะตก drop zone ไปใช่ไหมครับ มันจะเด้งเข้า soul แทนเป็นการ soul charge ไปในตัวพูดง่ายๆ ถามว่าดีไหม บอกว่าเฉยๆละกัน เพราะว่าอ่าเอาที่ว่างไปใส่ตัวอื่นๆอาจจะดีกว่านะครับผม เกรดศูนย์ใบถัดมาจ้า เราจะอ่า trigger จะเอาเฉพาะที่มีเอฟเฟกต์นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์เราข้ามนะ อันนี้จะเป็น stand trigger ของสาย Prism นะครับผม Prism Miracle Iris มีความสามารถแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto Soul Blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้ถูกนำกลับขึ้นมือของคุณจากช่อง rear guard อาจจะความสามารถตัวไหนก็ได้ จากคอเล่าหรืออะไรยังไงก็ได้ สามารถจ่ายค่า cost คือ Soul Blast หนึ่ง ถ้าจ่ายให้เลือกการ์ด clan เบอร์มิวดาใบอื่นของคุณ หนึ่ง ใบ พลังโจมตีบวก สี่พัน จนจบ turn ก็คือเมื่อโดนยก Blast หนึ่งบวก สี่พัน ไอความสามารถแบบเนี้ยเมื่อโดนยก Blast บวก สี่พัน มันจะมีครบ สาม เกรดเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง มีหมดเลยครับผม เรียกได้ว่าสาย Prism เนี่ยเน้นปั๊มพลังกันแบบสะบั้นหันแหลกจริงๆ โหดมากจ้า เกรดศูนย์ไม่ถัดมาครับผมกับตัวนี้เลย Hard Fuel f a n d นะครับผมเป็น Draw Trigger ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นนำตัวนี้เข้าสู่ soul ให้เลือกการ์ด clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลของคุณไม่เกินหนึ่งใบ พลังโจมตีจะบวก สามพัน จนจบ turn ก็คือเสียบ soul บวก สามพัน นั่นเองครับผมเหมือนกับ มาเกาของของรอยัลอย่างเงี้ยอ่าแล้วแต่มันจะมีหลายครั้งที่แบบเสียบ soul บวก สามพัน เยอะอยู่แล้ว ซึ่งข้อดีมันคือมันเป็น draw trigger เราไม่ค่อยเสียดายนะครับผม เพราะว่ามันกันแค่ ห้าพัน เองใช้ใช้ไปเลยคุ้มค่า เพิ่ม soul ด้วยนะจ๊ะ คราวนี้เกรดศูนย์ก็จะหมดเท่านี้จ้าที่เหลือจะเป็น trigger นะครับผม เรามาดูเกรดหนึ่งกันต่อเลยดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้าง เกรดหนึ่งใบนี้กับ Prism Image Clear มีความสามารถแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto นะครับผม มีค่า cost เป็น Soul Blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้ถูกนำกลับขึ้นมือจากช่อง rear guard สามารถจ่ายค่า cost จ้า ถ้าจ่ายให้เลือก unit clan เบอร์มิวดาใบอื่นของคุณหนึ่งใบ พลังโจมตีบวกสี่พันจนจบ turn อ่ะสมมุติแบบว่ามีการยกเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเช่นอ่ะเอาลาบราดอร์ก็ได้นะครับผมอ่ะใช้ความสามารถลาบราดอร์ยกขึ้นมืออย่างเงี้ยอ่ะปุ๊บเอฟเฟกก็จะทำงานก็จะ soul blast หนึ่งแล้วก็เลือกแจกพลังให้เพื่อน สี่พัน นั่นเอง จะแจกให้ van ก็ได้แจกให้ rear ก็ได้นะครับผมใช้งานง่ายมากนั่นเอง เป็นอีกใบหนึ่งที่แนะนำครับผมสำหรับคนที่ชอบปั๊มพลังแล้วก็อย่าเล่นสาย Prism ด้วย จริงๆ คือถ้าเกิดจะเล่นสาย Prism มันค่อนข้างจะบังคับนะครับผมว่าจะต้องใส่เฉพาะตัวที่ติดชื่อเท่านั้น เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับ Prism Romance Mercure ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Prism ในชื่อ พลังโจมตีจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ มันก็เหมือนกับอ่าเหมือนกับมารอนของโกอย่างเงี้ยที่ตีปุ๊บบวก สามพัน เป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีเพราะมันเล่นง่ายอ่าสมมติอย่างนี้ละกัน vanguard เราติดชื่อ Prism ใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อตัวนี้อยู่ช่อง rear guard ทำการโจมตี พลังโจมตีจะได้บวกอีก สามพัน ทันที กลายเป็นตี หนึ่งหมื่น นั่นเอง โอ้เรียกได้ว่าเอามาตีเองก็ยังได้เลยครับผมถามว่าเก่งไหมถือว่าเก่งมากสำหรับตัวที่มาตีเองและพลังในขนาดนี้ ยอมเลยครับผมว่าเก่งจริงๆ เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับใบนี้เลย Sweet Harmony Mona ความสามารถมีแค่อย่างเดียว เป็นความสามารถประเภท auto Counter Blast หนึ่งเป็นค่า cost เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เบอร์มิวดาก็จะสามารถจ่ายค่า cost หรือคว่ำหนึ่งได้ พอคว่ำหนึ่งปุ๊บ ให้เลือก rear guard clan เบอร์มิวดาใบอื่นย้ำนะครับว่าใบอื่นหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ จริงๆเป็นตัวที่ดีมากเพราะลงมาปุ๊บเนี่ยการันตีเลยว่าได้ยกหนึ่งและยกอะไรก็ยกพวกตัวที่ยกแล้วได้จั่ว หรือว่ายกแล้วได้ปั๊มพลังเช่นลิโอหรือว่าเคลียร์เมื่อกี้ก็ได้ครับผม เป็นตัวที่เด็ดอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ แนะนำว่าผมว่าเอาไปเสริม deck กันได้ แต่จะไม่เหมาะกับ deck ที่สาย Prism นะ เพราะมันมันไม่ติดชื่อไง เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับใบนี้เลย นักร้องเงาสะท้อนบิสเก้ ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto นะครับผม soul blast หนึ่งเป็นค่า cost เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เบอร์มิวดาสามารถจ่ายค่า cost ก็คือ soul blast หนึ่งถ้าจ่ายให้เปิดการ์ดไม่เกิน เจ็ด ใบ บนสุดของกองการ์ดเรา ค้นหาตัวมันเองไม่เกิน หนึ่ง ใบจากที่ดูทั้งหมดนำขึ้นมือที่เหลือสลับกองการ์ด ถามว่าไอ้มันดียังไง คือจริงๆ ถ้าเกิดบางคนดวงดีลงปุ๊บ blast หนึ่งยกอ่ะเปิด เจ็ด ใบแล้วก็จั่ว แล้วเจอตัวมันเอง ก็อาจจะทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ เข้าใจไหมครับ ถ้าเกิด counter blast เหลืออ่ะถ้าเกิด soul มันเหลือพอลง soul blast หนึ่งแล้วก็เปิด เจ็ด ถ้าเกิดเจอตัวมันเองก็ลงได้อีก แล้วก็ทำได้อีก คือในแค่ turn เดียวอาจจะเต็มสนามเลยก็ได้ หรืออาจจะเอาไว้การ์ดก็ได้นะครับผม เป็นใบที่เติมสนามได้แบบได้รุนแรงจริงๆ น่ากลัวกว่าเราเยาอีก ใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่เหมือนจะไม่เก่งแต่มันก็เก่งนะครับผมยอมรับเลยถึงพลังมันจะน้อยไปหน่อยก็เถอะ เกรดหนึ่งใบถัดมาจ้าเป็น พี จี ข้ามเลยนะครับผมไม่เอาไม่เอา เกรดหนึ่งใบถัดมาจ้ากับใบนี้เลย Mascot Lady Olia ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในการ boost ครับผม ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เกิดในช่อง rear guard มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่งนะครับผมอ่าบอกว่าเมื่อ unit นี้ทำการ boost ให้การ์ด clan เบอร์มิวดาที่มีความสามารถ limit break สี่นะครับผม เราสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่าย unit ที่ถูก boost จะได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ อ่ะก็ง่ายๆสมมุติว่าเรามีแบบนี้นะครับผมอ่ะต่อกับลาบราดอร์อยู่ ถ้าเกิด boost ธรรมดาก็จะได้แค่ หมื่นเจ็ดพัน เอง แต่ความสามารถของตัวนี้จะสามารถสั่งใช้งานได้ เมื่อ boost ให้ตัวที่ติด limit break สี่ แล้วก็คว่ำหนึ่งพลังโจมตีก็จะแถมให้อีก สามพัน ตัวนี้ก็เป็น boost เก้าพัน เลยนะครับผมทำให้ตีแรงขึ้นมากนั่นเอง ก็เหมาะกับต่อทั้งหลัง van และต่อ rear ก็ได้ อาจจะเป็นตัวไปหาตัวที่มีความสามารถอื่นๆก็ได้ หรือจะต่อพวกตัว break ride ก็ได้อ่าเพราะว่าตัว break ride มันก็จะตีแรงใช่ไหมครับนั้นต่อคู่นี้ก็ตีแรงนะ อย่าอย่าคิดว่าไม่โหดนะครับผม อ่ะโอเค นี่จะเป็นความสามารถของตัวนี้นั่นเอง เกรดหนึ่งใบถัดมาจ้ากับใบนี้เลยครับผม Library Madonna Leon นะครับผม ใบนี้มีความสามารถแค่อย่างเดียวอีกแล้ว ความสามารถประเภท auto Counter Blast หนึ่งเป็นค่า cost เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เบอร์มิวดาสามารถคว่ำหนึ่งถ้าคว่ำหนึ่งปุ๊บก็นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดของคุณ วางไว้ที่ damage zone แล้วพอบอกผ่านปุ๊บก็เอาการ์ดหนึ่งใบใน damage zone กลับเข้ากองการ์ดแล้วสลับ มันคือตัวจำลอง damage นั่นเองครับผม ลงมาปุ๊บคว่ำหนึ่งแล้วก็จำลอง damage หนึ่งใบแค่นั้นเอง พอบอกผ่านปุ๊บก็เอาการ์ดหนึ่งใบกลับเข้ากองได้ ประโยชน์ก็จะค่อนข้างมีหลากหลาย ใช้วน damage ก็ได้นะครับผมใช้วนของวน trigger เข้ากองก็ได้ หรือว่าช่วยจำลอง damage ทำให้ limit break สี่ติดง่ายขึ้นก็ได้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนั่นเอง มาถึงกับเกรดหนึ่งใบสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Prism Promise Lete นั่นเอง ตัวนี้เล่นคู่กับ Labrador แน่นอนนะครับผมความสามารถของเขาก็คือ เป็นความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มี Soul Blast หนึ่งเป็นค่า cost เมื่อตัวนี้ทำการ boost ให้กับ unit ที่ชื่อ Prism Promise Labrador หรือก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผม เราสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายจะแถมพลังให้อีก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ คือตามปกติเนี่ยมัน boost แค่นี้ก็ได้แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวก หกพัน ใช่ไหมครับ ก็เป็น หมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกของตัวนี้ทำการ Soul Blast หนึ่ง เมื่อ boost ให้ Labrador ก็จะแถมอีก ห้าพัน ก็กลายเป็นบวกอีก ห้าพัน ก็กลายเป็น สองหมื่นสองพัน นะครับผม ตีหนักแบบฝุดๆไปเลย แถมภาพต่อกันด้วยนะนะคือสำคัญมาก อ่ะโอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความสามารถของการ์ดทั้งหมดนะครับผมที่เป็นเกรดศูนย์ หนึ่ง นั่นเองครับผม แล้วก็รวมสาย chain ride ของคอเล่าด้วยนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่ายังเหลือ skill ของเกรดสองและเกรดสามต่อแน่นอน แต่สำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชิน ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย